สวัสดีครับ ผมแจ็คครับ วันนี้ก็มาซื้อปู ซื้อปูไปกินเพื่อนๆอยู่ภูเก็ตก็สามารถที่จะมาซื้อได้ตอนนี้ก็อยู่ที่ท่าเรือฉลองครับ ข้างหน้า ปูสดๆนะครับ ใครชอบกินปูนี่ห้ามพลาดเลย ยาย ซื้อปูหน่อยครับ มีปูไหมครับผม
มี
ขอซื้อหน่อยจ้า
เป็นผู้ใหญ่
โลเท่าไหร่แล้ว
สี่ห้า
นี่ตัวเล็กเลยเหรอ
เดี๋ยวดูก่อน
ถ่ายคลิปลงเดี๋ยวได้ ลงใน YouTube เดี๋ยวยายจะได้ขายดีๆ
ไม่มีปูจะขายไง
ไม่มีปูจะขายอ่ะ
เออ
ใครช้าก็อดนะ
เออ ใครใครมาช้าก็อด
ครับ ครับผม ก็มาซื้อกับแกบ่อย เดี๋ยวไปดูปูเป็นๆข้างใน ตั้งแต่ยายจะจัดให้เลย ไม่เกินพันอ่ะ บ้านแกก็อยู่ไอ้ใกล้ๆกับท่าเรือฉลองครับ แล้วก็ข้างหน้าเดี๋ยวแพนกล้องให้ดู ข้างหน้าก็เป็นท่าเรือ ถ้าเพื่อนๆอยู่ภูเก็ตก็มา ซื้อกินได้ แบบนี้ไอ้ได้กินปูสดๆ แล้วก็เราก็ ไปนึ่งกินหรือว่าไปผัดผงกะหรี่อะไรก็แล้วแต่เราเลย แกก็ขายไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ แล้วแต่ไซส์ สามร้อยมั่ง สี่ร้อยมั่ง ห้าร้อยมั่ง แล้วแต่ไซส์ปู วันนี้แกจะ เลือกให้ไซส์สามร้อยห้าสิบ ว่าแก ให้แกเลือกให้ไม่เกินพันหนึ่งงบมีพันเดียว
ลูกสาวอะ
ใช่ครับ
ทำงานโรงแรม
ทำงานโรงแรมแล้วเหรอ
อยู่ที่ซอยตะเอียดอ่ะ
อ๋อ ซอยตะเอียดแกไปทำงานโรงแรมนานแล้วเหรอครับ
ไปทำได้ ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
ครับ
สองโล
เท่าไหร่ครับนั่น ปูเป็นๆปูสดๆครับ
ปูสดๆไปไอ้ไม่ไปลาไว้อะโลหกร้อย
ไม่ไปแล้วลาไว
หกร้อยเอง
ลาไวโลหกร้อยไม่เอา มายายดีกว่านี่อะไรนะปิงปิงทะเล
ปิ้ง จ้ะ
ว้าว กินยังไงนะ
ต้มจืดอะ
ต้มจืดนะ
ต้องต้มนาน
ตุ๋นกินนะครับ
อืม
แมว โอ้ยเลี้ยงแมว มีแมวกี่ตัวครับเนี่ย
สอง
มากี่ตัว
หมาสี่แล้วเขาเพิ่งเอามาให้อีกตัวนึง
อ๋อ อ๋อ มีทั้งแมวทั้งหมาเลย
เอาได้พันนะ
ครับ
ไม่เกินแล้ว
โอ้สดสด
ร้อย
ไม่ได้ยายไปให้เลย
ใส่เครื่อง
ขอบคุณครับ
พัน
เท่าไหร่ครับนะ
ฮะ
เท่าไหร่พันโอเค
พันหนึ่ง เอาให้ได้พันนะ
ขอบคุณมากนะครับ
ไม่มี ไม่มีตังทอน
<laughs> นั่งทานโอเคขอบคุณมากครับ
นี่วันนี้ที่ว่าได้ปู
นะครับ
งั้นไม่ได้ ช่วงนี้ไม่ได้
พรุ่งนี้อ๋อไปจับแถวไหนครับน่ะ
ข้างนอกนู้น
มันเป็นกับดักดักเอาเหรอหรือว่า
ใช้อวน
ใส่อ๋อใส่อวนใช่ไหมครับ
ใช้อวนยาว
ครับผม
หายากไปซื้อนู่นโลนึงสิ
แบบนี้นี่
โลนึงไม่
ปูแบบนี้นี่โอ้โหไปซื้อที่ราไวย์นะ
นี่ ไปซื้อรุ่นนี้โลสี่ร้อยเจ็ดสิบแล้วเราจะมาขายยังไงขายไม่ได้
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยต้องหา
ใช่ครับขอบคุณครับ
จ้ะ
เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาซื้อกับยายเยอะๆ
เออมันไม่ค่อยมีของ
ของ
จ้า
ขอบคุณครับกลับแล้วครับ ได้มาแล้วนี่ถุงใหญ่เลย หนึ่งพันบาท ถ้า ไปกินร้านอาหารนี่หนึ่งพันบาทนี่คง ไม่ได้เยอะขนาดนี้หรอกแต่ว่าก็เนาะค่าเช่าเขา ค่าพนักงานค่าเขาทำด้วยแหละ แต่ว่าเรา อยู่ที่ภูเก็ตก็เรา เรามาซื้อเองแบบนี้โอเคกว่า ได้เยอะมาก ปูตัวใหญ่ด้วยนะเป็นๆเลย โอเคครับเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้ว เรากลับไปทำเมนูอะไรบ้างเดี๋ยว ติดตามนะครับ เพื่อนๆนี่ตัวใหญ่นะ ถ้าไปกินร้านอาหารนะ น่าจะ สามตัวนี่น่าจะประมาณสี่ห้าร้อยแล้วเนาะ ตัวใหญ่อยู่ อันนี้ทั้งหมดนี้เราซื้อมา หนึ่งพันบาทนะครับ แล้วก็ปูเป็นๆเอ่อส่วนใหญ่เรา เวลาจะมานึ่งอะครับ ผมจะชอบฆ่ามันก่อนไม่งั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ฆ่ามันแล้วนึ่ง มันจะกล้ามมันจะหักหมดเลย รวมทั้งขาด้วยครับ มันอาจจะเกร็งแล้วก็หัก ก็เลย เราแทง ส่วนใหญ่เราจะแทงเข้าไปตรงนี้ แทงเข้าไปตรงกลางเลย แทงเข้าไปเลย แล้วก็ผมจะชอบเอา ตรงนี้มันออกมันออกก่อน แล้วก็เอาหนังยาง หนังยางออกเลย มีดตัดเลย มีดก็ไม่คมเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ทำการฆ่าปูหมดแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆนึ่งปูให้เพื่อนๆหงายท้องขึ้นนะครับ น้ำปูหรือว่ามันปูมันจะได้ไม่ออกจาก ตัวครับ เพื่อนดูดิ แค่หนึ่งพันบาท ปูสุกแล้ว ขอตัวกินปูก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ